สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพามา อ่านคำนะครับ บัญชีคำพื้นฐานนะครับ ภาษาไทยชั้นป .2 นะครับ ชุดที่2นะลูกเมื่อวานนี้คุณครูพูดผิดไปนิดนึงนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาอัด นะครับ ก็คือจะเป็นพาอ่านนะครับ ชุดที่2นะครับลูกคำที่ 48 ถึง 103 นะครับ วันนี้อาจจะเยอะหน่อยลูก แต่ว่ามันเป็นคำสั้นๆนะครับ ตอนนี้เราจะอ่านคำสั้นๆง่ายๆนะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับ ก็คุณครูก็เห็นหลายคนนะครับอัดเสียงมาโอ้เก่งมากเลยนะครับ หลายคนลายมือก็ เดี๋ยวเราต้องปรับปรุงกันนิดหน่อยนะครับ แต่ที่คุณครูเห็นชัดเลยก็คือเรื่องการเขียนวันที่แล้วก็การขีดเส้นคั่นหน้านะลูกนะ เดี๋ยว พอคุณครูแจกสื่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะพาเด็กๆนะครับ มาฝึกขีดเส้นคั่นหน้าเขียนวันที่ให้ถูกต้องนะลูก และที่สำคัญนะลูก ทุกครั้งที่เรามีการทำงานนะครับ เราจะต้องเขียนวันที่ข้างบน แล้วก็เขียนชื่อนะครับ หลังจากที่เราทำงานเสร็จทุกครั้งนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกเขียนให้สวยงามด้วย และเราก็จะได้จำชื่อของตัวเองด้วย เพราะครูเห็น อย่างบางคนเลยขึ้นไปหาคุณครูป .3 นะครับ พี่ป .3 บางคนก็ยังพอไม่ค่อยได้เขียนชื่อก็เลยลืมชื่อตัวเองก็มีนะครับ เขียนชื่อตัวเองผิดก็เยอะนะครับ สำหรับวันนี้ชุดที่2นะครับลูก 48 ถึง 103 ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยครับ เดี๋ยวไป อ่านพร้อมๆกันเลย
เข่ง เข็น เขี่ย เขียว เขื่อน แขก คง ครู่ ค้อน คัน คับ ค่า ค้าง คางคก คาด คาบ คุ้ม เค้ก เคาะ เคี้ยว แคะ โค้ง งม งวง ง่วง งอก งา เงา โง่ จด จริยะ จ๊ะ จัง จ๋า จ่าย จำปา จิก จิ้ม จีน จุด จูง เจอะ แจ้ง เฉย ชม ชวด ชะนี ชัก ชา ช้า ชี้ ชุก ชุ่ม เช่น แช่ ซด
หลังจากที่พวกเราอ่านกันจบแล้วใช่ไหมลูกถ้าคนไหนยังอ่านแล้วนะครับ ก็อ่านแล้วยังจำไม่ได้หรือคำไหนที่มันสะกดยากอย่างเช่นคำว่า เคี้ยวอย่างเงี้ยลูกนะครับหรือคำว่าโค้งอย่างเงี้ย หรือคำที่มีหลายพยางค์อาจจะเด็กๆก็อาจจะย้อนกลับไปดูคลิปคุณครูอีกรอบก็ได้นะครับเพื่อ เราจะได้ทบทวนไปด้วยจะได้จำได้และฝึกอ่านได้นะครับ นะครับเป็นธรรมเนียมเลยหลังจากที่เราอ่านเสร็จแล้วนะครับคุณครูพาอ่านเสร็จแล้วเด็กๆก็ นะครับนำคำศัพท์ชุดที่2นะครับคัดลงใส่สมุดพร้อมกับบันทึกเสียงของตัวเองอ่านส่งคุณครูด้วยนะครับโอ้สำหรับชุดที่1ที่ผ่านมาเมื่อกี้เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะครับก็ยังมีเด็กนักเรียนอีกหลายคนที่ยังไม่ส่งคุณครูเดี๋ยวคุณครูก็จะไปติดตามนะครับสำหรับคนที่ส่งมานี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยลูกเก่งมากลายมือสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เด็กๆตั้งใจทำงานด้วยนะลูกนะครับคัดให้สวยๆยิ่งคัดทุกวันเราก็จะยิ่งลายมือสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคนไหนงงตรงไหนไม่เข้าใจอะไรหรือคำไหนอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือเผื่อคุณครูอ่านเขียนผิดอย่างเงี้ยเด็กๆก็ทักท้วงคุณครูมาได้เลยนะครับหรือแจ้งคุณครูด้วยเราจะร่วมกันเรียนรู้และ เด็กๆก็สอนคุณครูด้วยคุณครูก็จะสอนเด็กๆด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน วิดีโอคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย